แล้วจ้ะหนูนานี่หนูนาจะพามาขุดมันฝรั่งใหม่ แฟนหนูนาบอกว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วให้รีบขุดเอาไว้แล้วก็ให้เก็บไว้กินเนาะมาเลยจ้ะเดี๋ยวหนูนาจะพามาดูมันฝรั่งของหนูนาที่หนูนาปลูกไว้เนาะว่าได้มันมันจะได้หัวหลายขนาดไหนได้ลูกหลายขนาดไหนเนาะจ้ะโอเคค่ะ นี่เนาะอันมันฝรั่งที่หนูนาปลูกเอาไว้มีอยู่แปลงหนึ่งเท่านี้ แล้วหนูนาก็ขุดไปแล้วขุดไปแล้วนะขุดไปแล้วได้เท่านี้ ได้เท่านี้เดี๋ยวถ้าว่าท่านได้เบิดแล้วก็จะมีอีกอีกครึ่งหนึ่งนี่หนูนาก็จะขุดให้มันเบิดเด้อมาขุดกับหนูนาเด้อจ้าอันดับแรกหนูนาก็จะถอนต้นมันออกก่อนแฟนหนูนาบอกว่าให้ถอนออก ถอนแล้วก็นี่ลูกมันก็ประมาณนี้เนาะถอนอันนี้ลูกเก่าลูกเก่าของปีของอันที่หนูนาปลูกนี่ก็เป็นพวกต้นหญ้าเดี๋ยวหนูนาจะมาไล่ตามหลัง อันนี้ถอนแต่ต้นออกก่อน อันนี้อ่ะเนี่ยมันลูกซ้ำนี่ นี่ นี่หนูนาก็จะคุยคุยก่อนหนูนาบอกกล้าอันหนูนาบอกกล้าเอาอันอันจกตักไหมถ้าเป็นจกตักแล้วหนูนาจกโดดนั่นลูกอันมันฝรั่งแตกเบิด <laughs> เพิ่งเคยเห็นเนาะแฟนหนูนาก็เดินมาดูเรื่อยๆอีคุยคุยพอปานนั้นก็ตายเนาะคุยหานี่แต่ที่หนูนาก็เอาจกเอาจกหน่อย <laughs> บ่กล้าขุดแรงย่านไปเจอหัวมันหนูนาไปขุดเจอหัวมันแตกสามสี่หัวแล้วนะจนแฟนหนูนาค่อยๆเฮ็ดนี่หนูนาก็จะถอนอันนี้หน่วยหน่วยเก่าเอาบ่นี่นะถอนออกหมดเลยถอนบ่เป็นนี่นี่ก็คือหน่วยนี่อันนี้อันนี้หน่วยเก่ามันเนาะหนูนาก็บ่เอาหนูนาก็จะเอาหน่วยใหม่หนูนาคุยกันเด้อ คุยแล้วหนูนาก็จะ นี่ หน่วยใหม่ หน่วยใหม่มันก็จะเกิดออกมาเต็มเลยนะหนูนาบ่กล้าเอาจกบ่กล้าเอาจกขุด หนูนาเอาจกขุดแล้วมันแตกเบิด แต่ถ้าเป็นแฟนหนูนาเดินมาเห็นก็จะให้เอาจกขุด นะ <laughs> เห็นว่าถ้าหนูนาเอาจกขุดมันก็จะติดจก <laughs> นี่ นี่เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวหนูนาจะทำให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวหนูนาจะมาโชว์ผลงานว่าหนูนาได้เท่าไหร่นี่ ตอนนี้หนูนาก็เริ่มได้ นี่ก็คือแบบใกล้แล้ว ใกล้เรียบร้อยแล้วหนูนาก็ เก็บก่อน ใกล้เสร็จแล้ว นี่อันนี้ก็คือต้น หนูนาคิดว่าหนูนาจะเอาแค่แปลงนี้แหละ ถอนหญ้าออกไปในตัว เออ โอเค เอาแค่แปลงนี้ก่อน แปลงนั้นเอาไว้ที่หลัง เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าลูกมันจะ เยอะมากเลย นี่เนาะถอนต้นออกก่อน ต้นมัน ถอนหญ้าออกพอ อืมนี่ นี่มันก็จะมี อันนี้ตอนหนูนาปลูกเอาไว้นี่หน่วยน้อยๆยังเต็มอยู่เดี๋ยวหนูนาจะ ปลูกมันอีกรอบ นี่ นี่ หลายคักพูดนะ อุ้ย เมื่อยตูด หนูนาบ่ได้เอามาเอาไม้เซลฟี่มา นี่เนาะ นี่หนูนาก็จะคุยหาไป นี่เจอหัวมัน แต่หนูนายังบ่กล้าเอาจกเอาจกลงถ้าเอาจกลงแล้วมันหนูนาซักแล้วมันเจอแบบ แตก แตกเยอะขนาด นี่ ตอนนี้หนูนาก็เอามือไปก่อน แล้วค่อยเอาจกตามหลัง นี่เนาะ นี่ แต่ที่นี่หนูนาก็จะเอาเอาจกแล้วเด้อ เอาจกลงก่อน <laughs> แฟนหนูนาเดินมาดู อ๋อ นั่นเห็นว่าบอกแล้ว ถ้าใช้จกตอนไหนอ่ะ จกตัวไหนก็จะเป็นแบบ มุนอ่ะ อี นี่ บอกกล้าใช้จกแรง แฟนหนูนาก็เดินมาดูจอบเรื่อยๆ เนาะ สงสัยจะเบิดละ เอ้ย อืม อืม โอเค ใส่จะเบิดละบ่มีละ พอละ มีกระช่าง ปล่อย ปล่อยมันไว้เกิด <laughs> อุ้ย เปียก โอเคค่ะ นี่ แปลงหนึ่งของหนูนาก็จะได้นี่แหละ เดี๋ยวหนูนาจะโชว์ นี่ นี่หนูนาได้ หนึ่งแปลง หนึ่งแปลงนี่ หนูนาก็จะได้นี่ เดี๋ยวรอดูวิธีขั้นตอนวิธีทำเนาะว่าแฟนหนูนาเฮ็ดแบบไหน หนูว่าหนูนาก็ บ่ บ่ บ่เก่งเรื่องแบบนี้เลย เดี๋ยวให้แฟนหนูนาสอน เพราะหนูแฟนหนูนาว่าจะเก็บเอาไว้กินตอนช่วง หน้าหนาวช่วงปีใหม่เนาะ ช่วงคริสต์มาสนำ โอเคค่ะ เดี๋ยวรับชมต่อ นี่เนาะ หนูนาก็ ขุดมันฝรั่งนี่ อันนี้ก็ หัวใหม่ นาก็จะถอนมัน นี่ มันก็จะเกิด แฟนหนูนะบอกว่าเอาให้มันเบิดโหลดเพราะกระเทิน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็บ่มีเวลาหรอก แฟนหนูนะเลยบอกว่าขุดเอาให้มันเบิด ถ้าคุณบ่เมื่อย <laughs> นาก็เออ โอเค นี่ มันมีหน่วยน้อยพร้อมเด้นี่แต่ว่าหน่วยน้อยหนูนะก็เออเออเก็บไปโลดเสียดายมันเนาะ ยิ่งมันกินแซ่บรสชาติมันก็คือตอนต้มเสร็จแล้วอะรสชาติมันจะคือมันนกแถวแบบบ้านเองไหมแถวมันนกแถวมันปลาอันมันอะไรนะมันนกแล้วเนาะแถวบ้านไหม แถวบ้านเรียกว่ามันนกเนาะรสชาติคือกันเลยหนูนาชอบ หนูนาชอบกิน อยู่บ้านก็ตอนอยู่บ้านก็มีแต่แม่ไปขุดมามาเอาไว้ให้เวลาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเวลากลับบ้านแต่ละทีแม่ก็เฮ็ดใส่ฟรีซเอาไว้ไว้ให้เนาะพอไปถึงบ้านแม่ก็ต้มให้กิน ถ้าว่างานกำลังที่ก็แบบซื้อซื้อเขาเอาไว้เงี้ยแม่ก็จะซื้อเอาไว้ให้ นี่ อันนี้ก็รสชาติคือคือกันเด้รสชาติคือกันเลยตอนต้มแบบมันบ่บ่ต้องได้ปอกหัวบ่ต้องได้ปอกเปลือกเนาะ อันนี้บ่ต้องได้ปอกเปลือกมันก็กินกินกินเบิดเลย แซ่บหนูนาชอบกิน เด้อกล้องหนูนาก็จะสั่นจะน้อย <laughs> นาก็มองซ้ายมองขวา มองดูอัน ลูกมันพร้อม นี่ นี่เนาะ ดกเดียว ดกคักคุ้มอยู่ดอกคุ้มกับการปลูก <laughs> รดน้ำมัน <laughs> นี่ ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะตอนนี้มันก็แฟนหนูนะบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วปีนี้ก็ปีนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเก็บได้ซ้ำนี้ก็เฮ็ดแช่แข็งเอาไว้ ตอนนี้หนูนะก็จะเอา จอบแล้ว เอาเอาจอบขุดช่วย เกิดเจอมันอยู่ลึกเกิดมันลงไปลึกเออนะเห็นบ่ หนูนาเกือบซับหัวมันอีกแล้ว นะ เห็นบ่ เกือบ น่ะ หนูนายิ่งเป็นคนแบบ คันแม่นได้ขุดแล้วขุดเลยเด้นะแม่นอีหลี อุ๊ย ทำไมอ่ะ เดี๋ยวให้นะดึงออกก่อนเด้อ เอ้ย <laughs> เป็น รูตะลุอะรูโป่งเลย <laughs> นี่ หนูนายิงเป็นแบบคันแม่นได้ลงมือขุดแล้วก็ขุดเลยขุดซะเต็มที่ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูนาขุดต่อก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูนาอัปเดตอีกรอบ มาค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่แฟนหนูนาจะทำการล้างทำความสะอาดเนาะ แล้วก็จะเอาไปต้ม โอเคค่ะ แฟนหนูนาก็จะเลือกเอาลูกที่แบบว่าลักษณะใกล้ๆเคียงกันเนาะ บ่เล็กบ่ใหญ่ เอาขนาดเท่าๆกัน แฟนหนูนาก็จะเลือก ถ้าแบบมันเป็นหน่วยไหนเป็นสีเขียวๆ แฟนหนูนาก็จะเลือกออกว่าบ่เอาก็จะเอาไปทิ้ง ก็จะต้มน้ำเนาะ ต้มให้แบบจนให้น้ำมันเดือดก่อนอะ แล้วแฟนหนูนาค่อยจะเอามันฝรั่งลงไปเนาะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนหนูนาจะเอามันฝรั่งลง เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกรอบนึง เดี๋ยวแฟนหนูนาจะตั้งเวลาว่าจะเอาแค่ห้านาทีเนาะ ตอนนี้ก็ครบเวลาห้านาทีแล้ว เดี๋ยวแฟนหนูนาจะเอาไปเทน้ำร้อนออก แล้วก็จะเอาผึ่งไว้หน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำเย็นเด้อ นี่ก็คือแฟนหนูนาเอามาน็อกน้ำเย็นเนาะ หนูนาแต่อันนี้หนูนาก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าแฟนหนูนาลอง ลอง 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 ลองบอกว่าเอาเฮ็ดแบบนี้ดู ตากให้มันเย็นแล้วก็พอนี้ก็มาแพ็คเนาะ นี่หนูนาก็แพ็คใส่กระปุก นี่กระปุกนี่หนูนาก็คือว่าแฟนหนูนาว่าจะเก็บไว้กินตอนช่วงคริสต์มาส อันนี้ก็คือเอาไว้กินตอนช่วงหน้าหนาว ช่วงแบบหนูนาอยากกินหนูนาก็มาทีละถุงมาต้มกินอย่างเงี้ย นี่แหละจ้ะ หนูนาก็แพ็คแพ็คไว้อย่างงี้ แต่ว่าช่วงคริสต์มาสน่ะ แฟนหนูนาว่าเอากระปุกใหญ่นั่นแหละ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปหนูนาค่ะ